สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ความโชคดีแตกปังๆกันหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดของสรุปทุกสำนักดัง แตกปังจริงๆในชุดเจ็ด เก้าและสอง สามค่ะพี่น้องฟันบนฟันล่างมาแล้วก็มีนะคะพี่น้องรอบนี้มาสรุปให้เห็นเห็นเอาแต่เซียนที่แตกจริงๆนะคะมาให้ชมกันในรอบนี้นะคะวันนี้ชมไทยกันไปแล้วก็จะตามด้วยหวยลาวกันแบบรัวๆเลยนะคะอ่ายังไงก็ฝากไว้นะเพียงแค่นี้ไปตามตัวเลขแนวทางของสรุปทุกสำนักดังงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดกันได้เลยค่ะค่ะพี่น้องคะเราก็มาตามตัวเลขแนวทางของสรุปทุกสำนักดังในรัฐบาลไทยที่แตก เจ็ด เก้าและสอง สามนะคะพระอาจารย์ออสงวดที่แล้วแตกสอง สามนะคะพี่น้องแตกสอง สามเน้นล่างนะคะพี่น้องงวดนี้พระอาจารย์ออสมานะคะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งเด่นบน หกและสามรองห้านะคะอ่าสามตัวแตกหก สาม ห้าและหก ห้า แปดนะคะส่วนเลขสองตัวหก สาม หก ห้าและห้า แปดนะคะวิ่งเด่นล่างนะคะสี่ หกรองศูนย์นะคะวิ่งเด่นล่างมีสี่มีหกรองศูนย์จับคู่เด่นให้ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ หนึ่งและหก หนึ่งนะคะพิจารณาในตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ออดค่ะพี่น้องไม่ผิดพลาดสักงวดเลยมาห้างวดติดแล้วนะคะรอบนี้อาจารย์วงกลมสองตัวบนให้หก ห้าและห้า แปด สองตัวล่างให้สี่ หนึ่งและหก หนึ่งนะคะอาเลขอาจารย์นี่ค่ะมาแบบฉุนเฉียวมากๆเลยนะคะพี่น้องอ่าตรงกับเลขแม่ย่าเลยนะคะเลขแม่ย่าบอกว่าศูนย์มาบนสามมาล่างวสันพี่น้องเอาคันว่าสามมาล่างเลขพระอาจารย์อยู่ล่างมีศูนย์กับหนึ่งเด้พี่น้องอ่าบนก็มีสามนะคะเอาลองพิจารณาดูบาทที่นี่พี่น้องเลขพระอาจารย์ออดบกี่คู่นะคะอ่าไม่กี่คู่ลูดปื๊ดหมดเลยนี่ก็ได้นะคะพี่น้องอ่าซอเกียวก็ดีใจนำกับทุกทุกท่านนะคะที่ถือเบิดบ้านเบิดเมืองอ่าอยู่อ่าบ้านโคโค้งวัดดงสะพังทองลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ออดถือเบิดค่ะพี่น้องตอนนี้ได้มีงานว่างศิลาฤกษ์สร้างแม่ย่าศรีบังตานมาแล้วนะคะพี่น้องอ่าแม่ย่าศรีบังตานนะคะอ่าวางศิลาฤกษ์แล้วนะคะจะได้สร้างองค์แม่ศรีบังตานพญานาคเข้านะคะสายบุญสายพญานาคนะคะเอ่อจะสร้างขึ้นมาคู่กับองค์ปู่ศรีผู้ชงมุกดานคราชเพื่อเสริมสร้างบารมีให้กับองค์ปู่นะคะแล้วก็สร้างให้กับภูมิเพิ่นเสริมบารมีให้พระอาจารย์ออดได้มีตัวเลขแนวทางมาหางวดติดในเฮ้านี่นะคะพี่น้อง ปู่ศรีผู้ชงบอกว่าถ้าสร้างแม่ย่าขึ้นมาควบคู่กันนะคะจะรวยทรัพย์รวยสินไหลก็เก่าค่ะพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาแบบไม่คาดฝันนะคะเอาก็ลองพิจารณาตัวเลขแนวทางถ้าผู้ใดมีโอกาสได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับพระอาจารย์ออดก็เรียนเชิญนะคะอ่าแผ่นทองแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเพื่อที่จะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันเสริมทรัพย์เสริมปัญญาเสริมบารมีให้กับตัวเองเขียนชื่อตัวเองให้ลงกับแผ่นทองแล้วก็เอาไปไว้ในใต้ฐานของแม่ย่าศรีบางตาลองค์ปู่พญานาคเราทุกทุกท่านนะคะใครที่เป็นสายนี้นะคะก็เรียนเชิญได้นะคะอ่าตามต่อเลยนะคะ ตามต่อด้วยรัฐบาลไทยเสนาหอยค่ะหนึ่งกุมภานะคะหกแปดวิ่งศูนย์และ วิ่งศูนย์บนล่างเลยนะคะโอ้โหมาตรงเป๊ะเลยนะคะกับแม่ย่าศรีบางตาลบอกนะคะ <laughs> ศูนย์มาบนสามมาล่างเห็นบอกไปเข้าหลายสำนักอยู่ได้แหละเนาะพี่น้องอ่าจับคู่สามตัวแตกเป็นเลขเชือกผูกคอตายนะคะเก้าห้าศูนย์นะคะงวดที่แล้วแตกเจ็ดเก้านะคะอ่า ลองพิจารณาดูนะคะ ของพระอาจารย์ออสนะแตกสองสามเขาคักเขาเนี่ยพี่น้องงวดนี้เสนาหอยก็จะแตกอีกยังว่าคลิปนี้มีแต่เสี้ยนแตกนะคะพี่น้องเสี้ยนแตกเสี้ยนปังนะคะเอาลองพิจารณาแคปหน้าจอไว้งวดหนึ่งกุมภาค่ะพี่น้องฝากไว้ทุกสำนักทุกเสี้ยนดังค่ะพี่น้องทุกคนแตกปังแน่นอนนะคะคลิปนี้เฮ่ค่ะพี่น้องมักเสี้ยนได้จับไปนะคะเอาความโชคดีมาสรุปในคลิปเดียวอือหือทำไม มันน่าชื่นชมขนาดนี้นะคะเซียนเฮาอาจารย์เฮานะคะนับวันก็ยิ่งแก่วิชานะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะอาจารย์ได้ก็ตามตัวในเซียนต่อไปนะคะ ค่ะรัฐบาลไทยของซ้อเขียวนะคะพี่น้องงวดที่แล้วบอกว่าจับอะไรก็ได้ที่ติดเจ็ดในหลักสิบนะคะรอบนี้ซ้อเขียวให้มานะคะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งแปด บนล่างเน้นหลักสิบนะคะซื้ออะไรก็ได้ที่ติดแปดในหลักสิบนะคะจับคู่เด่นให้แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสามนะคะเด่นไปที่แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์นะคะ อ่าที่จริงก็มักเบิร์ดสุดโตละพี่น้องนะคะอ่าแล้วก็คู่รองนะคะคู่รองนี่เก้าศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง เก้าสามและหนึ่งสามนะคะพี่น้องซอเขียวมักเบิดเอาลวดเรียกในนี่พี่น้อง มันจะมาบนมาล่างหรือไม่ก็ลองพิจารณานะคะใครไม่ชอบคู่รองก็ไม่ต้องจัดนะคะอะคู่รองมาแต่ใสคือว่าวิ่งแปดคู่รองมาจากเลขชุดวินนะคะจับมาให้มันไปตรงกับเลขชุดกำลังวันทั้งหมดเลยนะคะอ่ามันจะอยู่ในนี้แหละตัวเลขแนวทางของเรานะคะอ่าเผลอๆแตกบนแตกล่างนะคะส่วนวิ่งแปดเนี่ยนะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่มั่นใจตัวที่จับให้ลูดปืดเลยค่ะพี่น้องมาแท้แน่นอนเหมือนเดิมนะคะอ่าของซ้อเขียวนี่รัฐบาลไทยกับเขาหลายงวดติดแล้วเด้พี่น้องนะคะอ่าก็มั่นใจในสูตรตัวเองพอสมควรนะคะพี่น้องคอยเอามาให้พี่น้องเขาฟังเนาะแล้วก็หวยลาวก็มีนะคะอย่าลืมไปตามของเราซ้อเขียวด้วยนะคะพี่น้อง อ่ายังไงก็มีเฮแน่นอนในทุกคลิปทุกสำนักดังทุกเซียนดังนะคะในช่องซ้อเขียวเนาะฝากไว้ด้วยค่ะพี่น้องอ่ะจึงได้ก็ตามต่อของเซียนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตามต่อด้วยเซียนหนองหานนะคะเซียนหนองหานงวดที่แล้วนะคะแตกเจ็ดเก้านะคะพี่น้อง แตกเจ็ดเก้าให้เฮ้าค่ะพี่น้องค่ะรอบนี้อาจารย์มาหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดค่ะพี่น้องวิ่งหกและห้าบนล่างนะคะชุดวินมีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่งมีสามนะคะคู่เด่นบนหกศูนย์หกเจ็ดและเจ็ดศูนย์นะคะคู่เด่นล่างหกสามเจ็ดสามและเจ็ดหก สามตัวแตกให้หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกนะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าอาจารย์งวดที่แล้วแตกชุดวินนะคะเจ็ดเก้า รอบนี้ลองพิจารณาดูนะคะ แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะพี่น้องอ่าสำหรับสองเซียนหนองหานนะคะอ่า แคปหน้าจอเรียบร้อยตามต่อเลยนะคะพ่อเซียนของเราแตกปัง มากๆเลยนะคะตามต่อของพ่อเซียนเพียงนะคะพ่อเซียนเพียงก็แตกนะคะพี่น้อง แตกเจ็ดกับเก้านะคะ แตกเจ็ดกับเก้างวดหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดพ่อเซียนเพียงวิ่งเจ็ดและห้าบนล่างนะคะชุดวินมีหนึ่งมีศูนย์มีสามมีหก คู่เด่นบนนะคะห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์คู่ล่าง สามเจ็ดสามหก หกเจ็ด สามตัวแตกศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นี่จับคู่บนคู่ล่างแยกเลยนะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ รอบที่แล้วอาจารย์แตกเจ็ดเก้า พิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอเลยนะคะ ตามต่อเลยนะคะ ตามต่อด้วยรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีนะคะเจ็ดเก้ากอดคอรัดกันมานะคะอ่าอยู่ในคลิปสามสำนักดังในรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องซ้อเขียวลงไห้มือเศร้านี่นะคะอ่าหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดค่ะพี่น้องวิ่งเก้าและหกบนล่างเลขติดมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดจับคู่เด่นให้หนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าหนึ่งหกสองหกสี่หกหกเจ็ดตัวกันหนึ่งสี่และหนึ่งเจ็ดนะคะอ่านี่พี่น้องเฮาอ่า ฝากไว้นะคะสำหรับสามสำนักดังนะคะ เว้ยเมื่อคืนนี่บ่แม่นแตกเล่าอยู่บ่พี่น้องสามสำนักดังข่อย นะคะฝากไว้น้ำในเด้อค่ะสามสำนักดังผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุจับเซียนอุดรนะคะมาในชุดหวยลาวแล้วก็หวยไทยนำค่ะพี่น้องอารอบนี้นะคะรัฐบาลไทยซ้อเขียวเอาลงเป็นสามสำนักนะคะพี่น้องจึงได้ก็ไปติดตามเบิ้งนะคะอ่าสำหรับผู้ใดที่ บ่ทันรู้นะคะพี่น้องก็ฝากไว้เนาะตามต่อเลยนะคะของ เซียนอุดรนะคะก็แตกเจ็ดเก้าคือกันนะคะ เซียนอุดรนะคะหนึ่งกุมภาหกแปดนะคะวิ่งหกเลขเจ็ดบนล่างเลขติดมีหนึ่งมีสองมีสี่คู่เด่นหนึ่งหกสองสี่สี่หกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดและสี่เจ็ดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอกันได้เลยค่ะพี่น้องคะผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนี่ไม่มาเลยนะคะตัวเลขแนวทางนะคะ อ่า เลขกันได้กับบ่ส่งมางวดนี้พี่น้องอ่าไปโพอยู่ซองใดเนาะอาจารย์เอ้ย อ่า อ่าเลขบ่เข้าเพิ่นก็เลยบ่ได้ส่งมาค่ะพี่น้องบ่เข้าจักอันนะคะที่อาจารย์เพิ่นส่งมาเนาะอาจารย์วิเชียรมาศนะคะ อืมเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้เฮา บ่เข้าจักอันนะคะพี่น้องก็เลย บ่ได้ส่งมาเลยงวดนี้พี่น้องจะไปโพอยู่ซองใดก็บ่จัก นะคะ อืม ของลุงส่งเรานี่ก็แตกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวซอเขียวจะไปตามหาของลุงส่งให้เดี๋ยวตามต่อเลยนะคะของ อ่าเซียนกุดจับนะคะเบิ้งของเซียนอุดรแล้วตามเซียนกุดจับค่ะพี่น้อง เซียนกุดจับหนึ่งกพนะคะอ่าหกแปดนะคะมาสองกับหกแล้วก็หนึ่งแล้วก็เจ็ดค่ะพี่น้องตามตารางที่พี่น้องเห็นนะคะ ตามตารางที่พี่น้องเห็นนะคะพิจารณาค่ะอันจับเอาเลยว่าสั่นค่ะพี่น้องอาจารย์เล่ามาง่ายๆเรื่องงวดนี้พี่น้องมาเรียกแค่สี่ตัวจับเอาเลยนะครับว่าสั่นพี่น้องว่าสั่นว่า เอาแคปหน้าจอไว้บัดนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งของคุณลุงทรงนะคะหลังจากแตกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ แตกวิ่งสองแตกวิ่งเก้านะคะงวดที่แล้วของคุณลุงทรงนะคะพี่น้องอ่าฝากไว้นะคะ อืม อันนี้เส้นกุดจับแตกเจ็ดเก้าค่ะพี่น้อง ยังไงก็ตามต่อเลยนะคะแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานานนะคะลุงผู้ใหญ่ สำหรับรัฐบาลไทยลุงส่งนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด เลขเด่นให้เก้าเจ็ดสองนะคะมา หนึ่งกับสอง อ่า นะคะ หนึ่งกับสองนี่มาตัวนะคะ อ่าเลขเด่นหนึ่งเจ็ดสองนะคะ หนึ่งกับสองนี่มาโตได้ป่ะนี่พี่น้องเนี่ย อ๋อ ค่ะ อ่า เลขเด่นนะคะเก้าเจ็ดแล้วก็สองนะคะพี่น้องจะมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะไม่มาหนึ่งตัวก็มาสองตัวว่าสันเพิ่นว่านะคะพี่น้องอ่าแล้วก็วิ่ง เจ็ดและสี่นะคะตัวนั้น เป็นในชุดเด่นนะคะอ่าพยายามเข้าใจนะคะเลขในนี่นะคะพี่น้องมีเป็นเลขเด่นแบบยังไงก็ต้องมานะคะมีเก้ามีเจ็ดมีสองบ่มาหนึ่งตัวก็มาสองตัวนะคะ อ่าตัวนี้เป็นเลขวิ่งนะคะมีเจ็ดกับสี่บนล่างนะคะ เด่นนะคะเจ็ดสองห้าเจ็ดสี่สองสี่หก นะคะคู่รองนะคะศูนย์เจ็ดสี่แปดนะคะสามตัวแตกเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้อง อาพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี้เล่าแตกเจ็ดคักโพดเนาะพี่น้องจึงสิบ่มาเจ็ดไทยอยู่บ่พี่น้องเอาลองพิจารณาเด้อพี่น้องค่ะบางที่อาจจะมาก็ได้นะคะเจ็ดแปดไทยก็ได้หรือแปดเจ็ดนะคะพี่น้องเอาลองพิจารณาอันนี้ใบปัญหาให้ฟังเอาแคปหน้าจอรถค่ะพี่น้องค่ะ อืม ลองพิจารณานะคะ สามตัวแตกอาจารย์ก็เคยมาแล้วนะคะพี่น้องลองพิจารณากันเนาะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวันนี้พี่น้องเราจะโชคดี แตกปังกันไปทุกเซียนนะคะทุกสำนักดังเนาะอืม ค่ะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเลขอ่า จุดกำลังวันนะคะสอเขียวพระท่านได้เฮ็ดลงอยู่นะคะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็รอการติดตามไว้นะคะ เพราะว่าเลขชุดกำลังวันไม่มีหลุดนะคะเขาสู้งวดเอาลดพี่น้อง นะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะพี่น้อง ลองพิจารณาเนาะอาจารย์ได้ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสรุปทุกสำนักดังนะคะ สรุปทุกสำนักดังจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องโชคดีไม่ใช่ร่ำรวยเงินทองกันสู้ขู่สุขคนนับเงินแสนจับเงินล้านกันนะคะวันนี้ขอให้เป็นวันที่โชคดีที่สุดของทุกทุกท่านค่ะพี่น้อง ซอเขียวกระจำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้พอกันไหมในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ